เล่นฮะ
ย่าค่อยต่อคลิปแล้วก็ค่อยใส่ดนตรี คลิปแบบนี้ต้องใส่ดนตรีเพราะ
ปุ๊ นี่ ปุ๊ปุ๊เอาวะ
อ้าวไปตีมันนั่นน่ะมันก็ตั้งตัว
โอ้ยยาสิสองรอบแต่ก็ไปเห็ดมันตื่น
เขาให้ ไม่ค่อยยืนนี่
เหมือนเอาเด็กนอนนะตีก้นมันเปาะเปาะมันไม่เอามันไม่
ๆเออ
มันดังอุกอุก
มา
ไปเลย
มา ตัวตึง
มันก็ซ้ำปกมันแล้วมันก็ไป
มาตัวตึงดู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 
มันดังอุกอุกสิเหลือหยัง
ตัวตึง
กูอยู่ดอกมันมา
มาเอาเป็นตัวแม่เป็นตัวอันนี้เนาะด้วยเนาะ ได้ลูกเยอะเดี๋ยวลูกมาเป็นโหลหนึ่งด้วยนะ
อืมอย่าเล่นกับตัวนี้แทนเนี่ย
มันออกลูกเยอะ
ตัวหน้าเวียงเนี่ย ตัววีนตัวเวียงเนี่ย
ไม่เอาตัวนี้ไม่เอา เออ
อ่ะอ่ะ
มันไล่เจ้าอยู่หั่นล่ะ
เต้นอย่างนี้มี
อะไรอะไร
ไม่กลัว ไม่กลัว มันถ้าเรายืนตรงๆมันจะไม่เข้ามาใกล้ถ้าเรากลัวมันจะ นั่น
เหรอ
นั่นมันจะแบบนี้
มีการขู่ด้วยนะมันทำเสียงขู่นั่นน่ะ
เออมันขู่ เธอขู่ฉันเหรอเธอขู่ฉันเหรอฉันจับ
เออ
เธอได้นะ
จับลง
ดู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 
ฉันจับลงหม้อ ฉันจับเธอลงหม้อนะ
ฉันจับเธอลงหม้อนะ
เออ ต้มไก่งวง
ฉันไม่เคยกินตั้งแต่เกิดเลยนะ อ้าวฉันไม่ได้เคยกินเลยเนี่ยมันอร่อยไหม
เออ
ได้เคยกินไหมนี่
จ้าฉันไม่เคยกินมันอร่อยไหม
อ๋อ
ไม่ว่าถ้ากินนะอร่อยไหมก็ยังไม่ได้เคยกินจะ
วันอ่อนหมดแล้ว
มันอร่อยไหม
มันฟังดูดิมันตั้งใจฟังมันนินทาฉันหรือเปล่า
มันอ่อนหมดแล้วจะไปอ่านกินมันยานบ่อยๆไปอ่านกินมัน
รู้ไหม
รู้ไหมว่าฉันวะ
ว่ายังไม่ได้เคยกิน บ่แซ่บบ่
อันนี้ครับ
แซ่บอยู่บ่นี่
เสียบครับไก่งวง
นั่น
โอ้
แซ่บ
อบเนาะอบเนาะก็สิแซ่บเนาะ
มันเนื้อของไก่เลยเนื้อมันจะเป็นนุ่มๆมันลาบแซ่บเลยนะ
อ่านกินมันมันสิยานมันสิหนีบ่
ลาบแซ่บเนาะ
มันแซ่บกว่าไก่
โอ้ลาบแซ่บ
ลาบบ่ลาบไก่ง่วงบ่
ยังบ่เคยกินจักเทื่อ
ย่าอยากบ่
เอาลาบไปย่า
ย่าอยากบ่
อยากบอกว่าฉันสิ
มันยังไม่เคยได้กินจักเทื่อ
ลองนะโทรไปหาป้าอยู่ที่
โอ้ยอย่าเฮ็ดทอง อย่าเฮ็ดทอง บ่เฮ็ดดอกโอ้ยบ่รู้เฮ็ดน่ะ มา อย่าเตะกันได อย่าเฮ็ด
เอาเลยเอาเลย
สิเข้าหมอเด้
สิเขาโมเลย
อย่าเฮ็ดกัน
มาเตะดู เอาดูเอา เจ้าที่เอาไงกับมันเอาแต่ว่า
จะยกขาแล้วแม่มือเสือ
ฮะ
ลองยกขาแล้ว
โอ้บ่เก็บ
เอาวนซ้ายวนขวาอยู่บ่เนี่ยเอาเตะเลยเตะเลยเตะเลย
เออมันจะพึ่งครึ่งเสียเนาะ
ดูก็กระพือตูดดิ
อืมอืม
ดูกลางตูดดูกลางตูด
เดี๋ยวกินหอยให้หมดเลย
ไปเจ๊ เออ
อ้าว
ได้ไปไหน
มัน
เอาเพิ่นสิเมื่อหรอบ่
อ้าวน้ำล้นแล้ว
เอาน้ำเปล่าไหมคะ เอาน้ำเปล่าไหมคะ
เพิ่นออกบ่ได้บ่คือแอบอยู่ อ่ะแล้วพักกะเหล่งมันพ่อออกได้อยู่ในวันบ่
อย่าทำอย่าทำ
ไม่เหลือ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีวิตกกอกค่ะ
ใช้น้ำเชื่อม
มาดูตัวตึงนะคะ อยู่ที่ บ้านลุงเต๋า ป้ายุพินนะคะเนี่ย
ไหนตัวน้อยนี่ตัวอะไรนะตัวน้อย ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้จักจัน ตัวจักจัน
จักรจันทร์หนูเคยกินไหม
อืมอืมแล้วไงเขากินทั้งตัวเลย
ไม่เคย กินทั้งตัวเลย กินดู กินลองดู
ว่ากินจักรจั่นไหม
เนี่ยเปลี่ยนสีอะไรไหมแดงเลยทีนี้
ใช่ใช่นั่นแหละ
เปลี่ยนสีแล้ว
บางทีมันก็เป็นสีขาวเนาะมันเปลี่ยนสีบ่ลุง
เปลี่ยนสีแล้ว
โอ้นั่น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  นั่นตัวตึงนี่ ตัวตึงนี่ นะ นะนะอุดอุด เออ อาบน้ำไหม อาบน้ำอยู่บ่
โอ้ยมันอาบให้ บ้านเราไปมอนกินตมคือเขา
ล่ะ
อืมนอนเหมือนตาย
อาบน้ำมาท้องที่แตกเลยนี่ ท้องแตกแล้ว ยกสองขานี่คืน <laughs> ยกสองขาขึ้น เร็ว ขอมือ ขอมือ มา
เอ๊ะเห็นเป็นตาไปบ่
ขอมือ เด้ ดีนี่เนี่ย
เอาไปใส่บัว เอา
โอ้เห็นกู
ได้ไข่เจียว
เออ
เอาไข่เจียวบ่
ได้ไข่เจียว
โอ้ย ยกเคลื่อนขึ้นได้เด้อครับ
ใช่ใช่มันต่ำไป
หลายคนเลยเด้ดิ
เธอเมาเบียร์ใช่ไหมฉันเห็นเธอกินเบียร์
ตรงมาว่า
ของกูละ
ของย่าย่อลงไปนะ
เดี๋ยว เอาหงายแรงๆแบบนี้
รูปท้องนอนให้รูปท้องหมดเด้น่ะ
คือทางหงายแรงๆเหรอ
เออ เอาตัวนั้น
ไก่ง่วงน่ะก็สิว่าตีปีกกันเลย
เออ
อย่าได้อย่าได้ตัวได้
ตีเลยตีเลยตีเลยไก่ง่วงตีเลย
อย่าได้ตัวได้ถ้าว่างมัดจะตัวได้ อ๋อ สบายค่ะ
เป็นสีแล้ว
มันหนาแดงแล้วมันหนาแดงแล้วป้ามันหนาแดงแล้วไก่ง่วงมันหนาแดงมันสูนข้างกันเลย
กินให้พร้อมแหละ
มันเปื้อหางมันเลยได้
อืม
ทำอะไรในกล่องน้อยเลย มันยังบานเสียงเพิ่งเสียงต่อเข้ามาบาน
เสียงเพิง
<laughs>
เนอะ โอ้สำบายคักโอ้หลับละผู้
อุ้ยรับเลย
โอ้หลับเลยป้อ
โอ เอาซะรับเอาซะหมูรับเลยบัดทีนี้
เออเออเออคนว่าเออพวกนี้ละพวกนี้ละ โอ้เก้าพวกนี้ เออเออพวกนี้ มันมู่ตัวกับเพื่อปีกอยู่ผมมู่ตัวก็ได้ สำบายค่ะ หลับ
เล่นน้ำสุคนรถตัวนี้
อ๋อ
แล้วก็ขนมันดกดกหมูแหนมันเรียกกันหมูกัดมัน
หมูกระถางมันเลย
หมูกัดทางมัน
มี
อืม
หยอกกัน
หน่อยมากเลยเสด็จคักแล้วแมวอันแมวว่าสันวะ
มา มายุ่งกันมันมาหยอกกันได้
เอออยู่ละหมูละ
หยอก
มีหน่อยอยู่กับหมูนะมันเลยจะโตมันอยู่หน้าเสือ
แล้วครับครับ
อืม
ไปมาเลี้ยงสักตัวสินี่
ถอนขนออกพร้อมเลย
โอ
เอาไปไว้นู่นนะ
มัน้สิเหย้ามือวะผู้นั้นก็สิเล่นผู้นี้ก็สิเล่น
มันมีสีอื่นไหมอ่ะ
ก็สิโคกตีบบ่
มันมีแค่สีดำ
อ้าวเหรอไม่ชอบสีดำ
มันมีสีแดงมันมีอยู่สีแดงก็มีอยู่
อ้าวเหรอ
มาแล้วป้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม มันจะมีสีแดง หนึ่งนะ
แอสว่ามันเมาเบียร์นี่
เออ
เพราะว่าแก้วเบียร์ขวดนั้นมันเรียกกินแบบแบบอยู่
อืม <laughs> อ๋อนอนแน่เลย
ฟินฟินฟิน
เอาจนหมูหลับบัดทีนี้
หมูฟินครับ
ฟิน แหนที่แหนที่แหนนะ ขานี้เท่าไหร่ขาหมูเนี่ย
นั่นอ่านกินอีกแล้ว
ทั้งตัวดีกว่า
เมื่อกี้พี่อนุวัฒน์อ่านกินหูป้าอ่านกินหาอ่านกินขาหรอบัดทีนี้
เออกินขาหมูนะ เกาใช่ไหมนี่
<laughs>
ค่อยเอากระดูกอ่อนแล้วกัน
อันนี้อ่านกินข้างในเลย เธอหลับแล้วเธอระวังขาเธอหายนะ
ถ้าบ้านค่อยนะแกงใส่มะมี่
นั่นไม่ไงอันนี้
อ่ะอีหลี
แกงใส่บักหมี่มาสั่น
แต่ละคน
เห็นไหมไปบ้านค่อยแล้วแกงหมูใส่มะมี่นะ
อย่าบอกด้วยว่าขอโทษ AI พูดเล่นเฉย
<laughs>
ขอโทษ AI พูดเล่นเฉย
บ่กินบ่บ่กินบ่ตีนมันสิว่าเด้
ๆอืม
เจ้ากินบ่
ฮะ
มันถอดอยู่ที่มันเอาหวัง
บ่กินมันดอกมันแม่นตัวนี้
ถอดแม่เอาหวัง
โอเค
อืม
อะไรก็พูดปีกเลยอะไรก็ได้เว้ย
ในใจมันก็เล่นกินตัวนี้ล่ะ
ๆนอนนิ่งเลย
รับ
หลับแล้ว
ซอยมอย โอ้สบายคักตัว
มันไม่ได้ดูเมียเลยนะ
ยังกลับนะคนเนาะ
ได้ได้ ค่ะกลับเลย
จะเป่าไปตัดไม้วันอื่น
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูดูให้พรุ่งนี้
ครับ
ตอนเช้าอ่ะ
น่าตื่นแล้ว
อืม ตื่นมาดูว่า
บ้านเจ้าไก่อยู่บ่
ตื่นมาดูว่ายังมีใครเล่นกับเราอยู่ไหม
บ่ลุงน้อย ไก่อยู่บ่บ้านเจ้า
ดำไก่ที่กิโล
บ่คิด4 กิโลเนาะเออ
จากบ้านไอ้แท่ง
โอ้ เราก็ขี่ซาเล้งแล้วละเนาะมือ
ไอ้นั่นมันมาแล้วไอ้นั่นมันตีวงแล้วไอ้นั่นมันตีวงแล้ว
ไก่งวงอยากเล่นด้วยหรือเปล่า
ฮะตีวงมาแล้ว โอ้ได้หก
เขาแอบลืมตานะเนี่ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วไม่มาเล่นต่อเหรออะไรเงี้ย
จะกลับแล้วบ่
ฮะ จะนั่ง
ย่าไปต่อหน่อย
อ๋อ